ตลอดชีวิตนักเตะเขาไม่เคยถอยออกจากเกมไหน แต่วันนี้พอล สโคลส์ขอวางทุกอย่างลงเพื่ออยู่ข้างลูกชาย ตำนานมิดฟิลด์แมนยูไนเต็ดผู้คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีก 11 สมัยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอีก 2 สมัย ผู้ที่เคยยิงไกลแบบแสบสะเทือนหัวใจคนดู แต่ไม่มีประตูไหนสำคัญเท่าการตัดสินใจครั้งนี้เพราะพอล สโคลส์เลิกทำงานหน้าจอทีวีลาออกจากบทบาทนักวิเคราะห์ฟุตบอลเพื่อทุ่มเทเวลาให้กับไอเดนลูกชายที่เป็นออทิสติกแบบรุนแรงแม้ว่าผมจะมีเงินจ้างพี่เลี้ยงมาดูแลแต่ในฐานะพ่อผมก็อยากดูแลลูกชายของตัวเองให้ดีที่สุดเขาไม่ได้ต้องการคำชมครับเขาแค่ต้องการอยู่เมื่อไอเดนลูกชายต้องการใครสักคนชีวิตประจำวันของเขาถูกออกแบบเพื่อลูกชายทุกวันอังคารจะพาไปว่ายน้ำวันพฤหัสจะพาไปทานข้าววันอาทิตย์จะพาไปห้างซื้อช็อกโกแลตเต็มรถเข็นไอเดนไม่รู้ว่าวันไหนคือวันอะไรแต่เขาจำได้จากสิ่งที่เขาได้ทำกับพ่อสโคไม่เคยเล่าความจริงนี้ให้ใครฟังครับแม้แต่เพื่อนร่วมทีมสมัยเป็นนักเตะหรือเฟอร์กี้ก็ไม่รู้บางวันเขามาซ้อมพร้อมรอยข่วนหรือลงสนามพร้อมรอยกัดจากลูกชายที่ควบคุมตัวเองไม่ได้ในตอนเด็กความกลัวเดียวของสโคไม่ใช่เรื่องชื่อเสียงเงินทองครับแต่คือหัวใจอีกหนึ่งดวงของเขาถ้าวันหนึ่งผมไม่อยู่แล้วไอเดนจะอยู่ยังไงวันนี้สโคอายุ50ลูกชายของเขากำลังจะอายุ21ไม่มีอะไรแน่นอนในโลกนี้แต่เขาเลือกสิ่งเดียวที่แน่นอนที่สุดนั่นคือการอยู่กับลูกชายให้ได้มากที่สุดตราบที่เขานั้นยังมีลมหายใจขอเป็นกำลังใจให้กับพอล สโคครับและคุณพ่อทุกคนบนโลกที่กำลังเสียสละชีวิตเพื่อลูกๆเช่นเดียวกันกับพอล สโค